สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเกี่ยวกับแอปอัดหน้าจอมือถือนะครับ แล้ววิธีการโหลดนะฮะครับตัวนี้เลยนะฮะ xrecorder นะครับ เป็นแอปที่ช่วยในการอัดหน้าจอนะฮะ แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงมีการแชร์อะไรอย่างเงี้ยฮะได้นะฮะ เราก็ไปเริ่มโหลดเลยนะครับ เราก็ไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่าอัดหน้าจอก็ได้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะ เราก็โหลดมานะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ เราก็โหลดมาแล้ว เราก็เข้าไปดูการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ มาที่รูปเฟืองด้านล่างนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวความคมชัดของภาพนะครับ คุณภาพ นี่ก็เป็น auto นะครับ ส่วนอัดเสียงเนี่ยนะฮะ ไมโครโฟนนี่ก็คือ ถ้าติ๊กถูกนะฮะ ก็คือเราสามารถพูดเสียงเข้าไปในตอนอัดได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเอาออกนะครับ ไอตัวนับถอยหลังนี่ก็คือก่อนเริ่มอัดเนี่ย มันจะนับถอยหลังครับ 3 2 1 อะไรเงี้ยฮะ เพื่อนๆ อันนี้ตัวแปลงคือตัวนี้นะฮะ มันจะมีตัวแปลง ตัวแคปหน้าจอ ตัวกล่องนะฮะ ตัวลูกศรนะฮะ ตัวเบอร์ ตัวอะไร ตัวสีนะฮะ ให้เราเวลาอัดหน้าจอเสร็จนะครับ เราก็จะมีการเบลอภาพหรือว่าเขียนข้อความอะไรลงไปในวิดีโอที่เราอัดนะครับ เราลองมาดูตอนที่อัดเสร็จนะจะเป็นยังไงนะฮะนี่ก็มีโฆษณาเยอะแล้วนะฮะ พอเราอัดเสร็จนะฮะ เราก็สามารถแชร์ขึ้น YouTube หรือมีบลูทูธมีอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็โปรแกรมนี้ค่อนข้างดีนะครับ ใช้สะดวกนะฮะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ